สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นปั๊มพ่นยานะครับ ญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
เอช เอส หกศูนย์บี
เอส เหรอ โอ้
นี่นะครับ สภาพสวยเดิมจากญี่ปุ่นนะ นี่มันสีนะครับ อ่า นี่นะครับ ลูกสูบสวยหมดทุกอย่าง
ชู
พร้อมใช้งาน
ป๋าสวยสวยได้เหรอป๋า
น้ำเข้าประมาณนิ้ว นิ้วแปดได้ตัวนี้
ลูกเป็ด
น้ำเข้านิ้วแปด นี่นะครับ อันนี้ประมาณนิ้ว นิ้วประมาณนิ้วหนึ่ง นี่นะครับ ออกก็สายปกตินะครับ นี่ตัวเดินน้ำ
ป๋าครับ
นี่ครับ ออตออตเลยนะ
ป๋า
สภาพสวยนะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะ ตัวนี้ ร้านเรามีรับประกันให้นะครับทุกลูก ขอบคุณครับ